นกเหรอ เฮ้ย เสียงดัง เสียงดัง เฮ้ย เร็ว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 อันโน้มไหมโอ้ยโน้มแล้ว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 เร็ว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  ข้างในข้างใน อยู่ไหมอยู่ ฮะ นี่ปั๊มปั๊มปั๊ม นี่ ภาพหมายมัน โหดไปหน่อยครับโอ้โห เกือบฟาด บรรยากาศ ยามเย็นครับอ่างเก็บน้ำคลองไผ่ นี่ สวยงามน้ำขึ้นเยอะครับเดี๋ยวนี้ เตรียมตัวเดินทางครับ
มันกว้างแต่แล้วมันจะมี
ไป ในเวลาเดินทางครับ ตอนนี้เราเข้าหมายเกือบเย็นแล้ว5 โมงกว่า ยังไม่หมดยังมีอีกรอบนึง ตรงนี้ก็สวยครับ น้ำลึกเหมือนกันนะครับเนี่ย ไกลอยู่เนาะ ครับถึงแล้วครับ สวัสดีครับนานาคนละกันทุกท่านครับพบกับผมนะครับไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ เราพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจาก มาจากอ่างคลองมดแดงนะครับ ก็มาต่อกันที่อ่างคลองไพรนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมานอนที่นี่นะครับในนะครับ หาที่ตกยากสักหน่อยครับช่วงนี้ ก็น้ำมันขึ้นเยอะครับ ก็จะเหลืออยู่ตามเกาะตามแก่งนะครับ หาช่องว่างตีเอาครับ เดี๋ยวเราทำอุปกรณ์กันก่อนครับ
คนส่งมันต้องมาโทรหาผมใช่ไหม ติดต่อผมเลย
เอาละครับ
โทรหาผมเนี่ย
เย็นนี้เราจะ ทำเมนู ทอดปลานะครับ ปลา ที่ได้วันนี้ก็มาจาก อ่างคลองมดแดงนะครับ เอามาทอดอ่างคลองไพร ทำเขียง วันนี้อารมณ์อยากกินปลาทอด อารมณ์อยากกินปลาทอดวันนี้ เราจะทอด อุ้ย ตกใจหมดปลา นี่ บ้างเลย เป็นท่อนเลยปะ เราก็ บังบังบัง โอ้ใจเย็นใจเย็น อย่างเงี้ย จัดว่าเด็ดเมนูนี้ โอ้นั่นโอ้ เดี๋ยวเขาไปล้างอีกทีครับ ลูกทุ่งลูกทุ่ง เรา ใส่เกลือกันหน่อย โรยมันเข้าไป อยู่ในป่านี่ เมนูไหนก็เด็ด อุ้ย น้ำมันยังไม่ร้อนดีเลย ร่วงไปแล้ว เอามา จัดไปมันอยาก เอาละ นี่ โอ้โห ว้าวโห กรอบอร่อยแน่นอนครับ สีสันน่ากินเหลือเกิน ที่อยู่ก็จะคับแคบหน่อย นู่นโอ้โหต้องปีนขึ้นบนแล้ว อ้าวฮอป
มาหนึ่งสอง เฮ้ยเกือบ
ฮะยังไม่ได้เปิด
หนึ่งสองสาม
กดเซฟยิงได้ โอ้โห
โอ้จดแตกอีกกูนี่
มาลงมาเปลี่ยนเหยื่อ
ต้นไม้ต้นไม้ ของเราเนี่ยเขาลองมีเงินสัก100 ล้านนี่
ใกล้จะสุกแล้วครับล็อต2โอ้โหทอดสวยซะด้วยมาแล้วครับนี่เมนูเย็นนี้ของเรา
นะ โทรหา
ว้าว
ไหนหนึ่งก็ได้กันหนึ่งก็รู้เบอร์
ปลาทอด ปลาจากอ่างคลองมดแดง มากินที่อ่างคลองไผ่ครับ เดี๋ยวจะชิมดูก่อนนะ มันช่างสุดยอดแล้วกันเนาะ กรอบกรอบหวาน บรรยากาศมันได้ด้วย ปลาสดๆสุดยอดสุดยอด เอาได้เวลากินข้าวแล้วครับ ปลารับแขกคือ
ไป
ตะเพียนเฮ้ยไม่ใช่นี่
บู
อิซก นี่ มาแล้วครับ แต้มแรกของเราเป็น อิสกนี่เองครับ ของใหญ่ตามมานะ ค่ำคืนนี้ทำไมมัน เหงาเหงาครับเงียบไปหมดเลยแถวนี้ ตอนนี้ผมกำลัง เปลี่ยน ตัวเปลี่ยนรอกครับ เลย เล่นสายโหดกันหน่อย เล่นของใหญ่ครับที่นี่ สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อกันก่อนครับ รู้เรื่องครับวันนี้ไม่เกิน10 โมงนี้ต้องมีลั่นมั้งครับ นี่ นั่น ตีเบ็ดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศรอบๆสักหน่อย บรรยากาศ ข้างใน อ่างเก็บน้ำคลองไผ่ครับ เช้าๆ 7 โมงนิดๆ เราก็จะอยู่กันประมาณนี้ นี่ศูนย์บรรยากาศเรา
คันไม่ค่อยโป่งคันนั้น เลาะ คันฮุกเลย คันเล็กนะ
แรงกันไหมเนี่ย อ้าวทำไรแล้วเฮ้ย
เปิด ช่องทางครับ
โอ้โหเตรียมทางหนีที่ไร่เลยเหรอเผื่อปลาดึงเลยเหรอ
วางแผนไว้ก่อนครับ
เออวางแผนดีนะ บึกเขาให้ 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 เฮ้ยปลายาเอาออกมา ติดยา โอ้ยสายเหอะ รู้ละ โอ้ยติดยาอีกแล้วโอ้ยยาเยอะครับ รู้ละ ไม่ใหญ่อ่ะ พอหลุดยาแล้วไม่ใหญ่เลย อย่างนี้ละ โอ้ยแรงกันนะเนี่ย ไปเลยรวมกันเลย แซ่บเหรอ
อะไร เป็นอะไรวะ สงมันจำ
จัง นี่อะไรฮะ
ใจเย็นใจเย็น
อยู่ หาโม่อยู่ เรื่องนี้ก็กินผี หนึ่งแล้วครับนี่ น้องนวลสวยๆอุ้ย ใสสวยเลยนะครับสู้ดีครับ โอ้โห นี่ น้องนวลแห่งอ่างคลองไผ่ก็ ถือว่าตึงมือเลยนะครับ สู้เบ็ดได้ดีครับ เดี๋ยวเราลุ้นกัน ต่อไปครับ
ใช่แน่นอนอันเนี้ย ฮอตจังเลย
มันต้องเข้ามาสิ
ไม่ฮอตจังไม่ฮอตจัง
เอฟเฟกต์ โอ้โหมันแรงต้องรีบงัดออกจากป่า
ไม่ฮอตจังเลย
อุ้ย มา เดี๋ยว
ลากขึ้นฝั่งเล็กเลยมั้ง
ตอดมาทาง เลยละ มา นี่ คนนี้แรง
เขาชอบจริงๆเว้ย
ยอด
นี่ใหญ่หนึ่งค่ะ ใหญ่หนึ่งค่ะตรงนี้
ใหญ่ละมาละ มาละยอมละ
ฉันก็ใช้นี่อะไรหมดแล้ว
หลุดที่เจ็บมายัง หลุดดิ
เข้ากระชังได้ไงวะ
ยกยากเดี๋ยว โอ้นี่หนา รุ่นหนองมะค่าสมัยนั้นเลยเนี่ย มันเข้าแล้วมันเข้าจริง <laughs> อีกแต้มแล้วครับนี่โอ้โหน้องนวล ตัวนี้อ้วนหน่อยครับ ยอดครับหลังจากที่เราดึงปลาขึ้นมาเสร็จนะครับบางทีไส้ไก่ก็จะเหลือนิดหน่อยครับ เราก็ เกี่ยวซ้ำมาเลยครับ วิธีเกี่ยวไส้ไก่ก็เกี่ยวหัวแบบนี้ครับ กลาง สับไปสับมาแบบนี้ครับจังหวะสุดท้ายให้เกี่ยวทะลุแง่งไปเลยครับแบบนี้ บีบตกแต่งนิดหน่อยนี่ เบ็ดตะกร้อใช้วันนี้เป็น ตะกร้อขอเดียวนะครับ ขนาดตาเบ็ดก็ เบอร์ 10นะครับ แค่นี้ครับเนื่องจากอุปสรรคใต้น้ำมี มันเป็นป่าเก่านะครับเราก็ต้องขอเดียวไว้ก่อนครับ
ใช่ไหม
โอ้นู่นโดดกลางน้ำนู่น นู่น แต่ละตัวนี่ ข้อตึง ข้อตึง
อะไรของเขาอะไรของเขา
กินอะไรมาข้าวต้มถ้วยนี้ยังไม่หมดเลยล่ะ ทางนี้เยอะ
ฮะ
ไปหาจะมา โอ้โห ขอเดียวเกี่ยวปากอีกแล้ว ครับสำหรับเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้เลยครับ นี่มาแล้วครับกลับมาอีกแล้ว รำบ่มปลายิ้มสูตรเทพมะขวิดนะครับเหยื่อตัวนี้เราจำหน่ายมาแล้ว ครั้งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็หมดไปนะครับ ทีนี้ ฤดูกาลใหม่ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ นี่ก็เอามาจัดเลยครับทริปนี้ ข้างในนะครับ ก็จะทำไว้เป็น2ถุงเหมือนเดิมนะครับ อันนั้นก็แกะถุงแล้วก็เอา ข้างในนะครับผสมรวมกันนะครับเติมน้ำประมาณสัก600มิลลิลิตรนะครับประมาณครึ่งลิตรกว่าๆนะครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้อย่างน้อย3วันนะครับเดี๋ยวตัวนี้สามารถหมักอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะครับ ยิ่งนานยิ่งดีครับหลังจากผสมน้ำแล้วหมักทิ้งไว้นะครับ มันจะกลายเป็น หัวเชื้อหอมหวานเลยครับ นี่หอมหวานอมเปรี้ยวโอ้โห ได้ใจครับ ตัวนี้หลังจากที่เรา ผ่านไปประมาณตัวนี้วันนี้ที่ผมใช้3วันครับที่หมักไว้ หน้าตามันก็จะออกมา นี่ ออกแบบนี้เลย หลังจากที่หมักไว้3 วัน กินนี่ บอกได้เลยว่าสุดยอด ก็จะออกมาสีแบบนี้ครับ หน้าตาแบบนี้ เก็บหลังจากที่เราผสมน้ำอยู่ได้นานเลยนะครับ ยิ่งหมักทิ้งไว้ก็จะกลายเป็นหัวเชื้อไปเลยนะครับ ตัวนี้3 วันครับ อย่างน้อยแล้วค่อยเอามาตกนะครับ นี่ผสมน้ำสัก600 มิลลิลิตรนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีผสมน้ำไว้ข้างถุงนะครับ พอได้เหนื่อย
ได้10 ตัวเลย วันนี้ได้30 ตัว
โอ้หนานี่ตอนนี้เหรอ หนาไหม ยังหนามาแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็จัดว่าหนาใช้ได้ นี่ขอเดียวเกี่ยวฝาก ไก่ไปยิ้มทำงานอีกแล้ว ครับสำหรับการตกปลาในวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้ นี่ครับสัญญาณเสียงเตือนนะครับ เวลาปลากินเบ็ดนะครับ นี่ครับแกะออกจากกล่องมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะมีที่รองด้วยนะครับ ที่หุ้ม ที่ยางกันรอยนะครับนี่ แบบนี้ครับ มันก็ จะประกอบไปด้วยตัวนี้นะครับ สลัก2ตัวนี้เอาไว้ สายพาดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟนะครับ ไฟสำหรับงานตอนกลางคืนนะครับ ด้านหลังเป็นสวิตช์ปิดเปิดครับตัวนี้ แล้วก็ถ่านนะครับถ่าน3ก้อนอยู่ด้านข้างนี้นะครับ อันดับแรกก็กดสวิตช์นะครับ เทสเสียงดูครับ นี่ ครับหลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้นะครับ ไปหนีบกับคันเบ็ดแบบนี้ครับแล้วก็เอาสายเอ็นพาดนะครับตรงสลัก2ตัวนี้นะครับ แค่นี้ครับการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราไป ใช้จริงกันเลยครับ ครับนี่สำหรับการใช้งานนะครับ แต่เราก็เอาตัวนี้นะครับ มาหนีบกับคันเบ็ดแบบนี้ครับ จะเอาใครถนัดซ้ายถนัดขวาได้หมดนะครับจะพลิกด้านนี้ก็ได้นะครับ นี่หรือว่าจะพลิกมาด้านนี้ แล้วแต่ ถนัดนะครับ ก็ เอาห่างจากไกด์ ตัวล่างสุดประมาณสักคืบหนึ่งก็ได้ครับกำลังสวยนะครับ เวลาตั้งสายก็แค่นี้แหละครับเอาหนีบแล้วก็ สายเอ็นพาดเลยครับ นี่แค่นี้ครับเรียบร้อย พอปลามันกินนะครับมันก็จะมาดึงสลักนี้ ให้ลั่นเลยนะนี่แค่นี้ครับ แค่นี้ครับสำหรับการใช้งานนะครับ ว้าวใสสวยเลยนะครับ ขอเดียวเกี่ยวปากกันเลยครับสำหรับที่นี่ เอาข้างล่างเยอะครับ ติดต่อครับ ไม้นี้ถ้าเราใช้สายเล็กนี่ขาดเลยนะครับเสียตะกร้อ เอาแล้วตะเพียน โอ้โห คุ้มค่าเหนื่อยวิ่งหน่อยนะ ลงไปข้างล่างนู่นอ่ะ เนื่องจากที่มันแคบครับโอ้โหแล้วแบ่งทีมกันไปโอ้โหวิ่งเลาะ เดินเลาะป่าเนี่ยไป นกเหรอ เฮ้ยเสียงดังเสียงดัง เฮ้ยเร็ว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 อันโน้มไหมโอ้ยโน้มแล้ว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 เร็ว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  ข้างในข้างใน อยู่ไว้อยู่ ฮะ นี่ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊ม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 ให้มันหลุดป่ามา เฮ้ยอย่าอย่าอย่า วิ่งตะลีตะเหลือก อย่ามาติดป่าติดตอนะ ยังไง ครับนะสำหรับการมาตกปลาที่คลองไผ่นะครับ ผมก็ได้เวลาเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันนะครับ นี่สำหรับผลงาน เป็นน้องนวลครับที่นี่เรามาชมกันก่อน ครับนะสำหรับการมาตกปลาที่คลองไผ่นะครับ ผมก็ได้เวลาเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันนะครับ นี่สำหรับผลงาน เป็นน้องนวลครับที่นี่ นี่ครับสำหรับการมาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำคลองไผ่ครับทริปนี้ผมใช้รำบ่มปลายิ้มสูตรเทพมะขวิดนะครับ เกี่ยวตาเบ็ดด้วยไส้ไก่หมักปลายิ้มเพิ่มความหอมเล็กน้อยด้วยหัวเชื้อกลิ่นทุเรียนครับ นี่ผลงานก็ ประทับใจครับ กับน้องนวลไซส์สวยๆสำหรับหมายนี้ โอเค ครับนะสำหรับการมาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำคลองไพรนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรทีนี้ก็ถือว่าประทับใจครับนะท่านไหนสนใจสินค้านะครับ หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับ หากไม่มีนะครับ สั่งซื้อมาทางเฟซและเพจนะครับไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ จะมีน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ สินค้าของเรามีบริการจัดเก็บปลายทางนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ